สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะ ชัดเจนไหมเอ่ย เดี๋ยวขอแชร์ในกลุ่มก่อนเนาะสองสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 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 Morning ตอนเช้าทุกทุกท่านเลยค่ะ งวดที่แล้วปังไปแล้วไปไปเรียกเพื่อนฝูงมาดูอาจารย์นันนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยแอบดีใจมากๆว่า ดิฉันจำรหัส Facebook ได้แล้วนะคะเป็นคนที่แบบลืมทุกสิ่งทุกอย่างนะ สวัสดีทุกๆท่านเลยค่ะคิดถึงทุกท่านเลยเช้าวันอันสดใสนะคะก็ประจำวันงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสวัสดีได้ยินเสียงชัดเนาะไปเรียกเพื่อนฝูงมาญาติพี่น้องมาตัดผมสั้นและหน้าเด็กใช่ไหมขอบคุณมากๆนะคะก็ ผมมันเสียได้แหละก็เลยตัดนะคะตัดตัดเมื่อวานมีคนแซวว่าแบบอาจารย์ผมยุ่งมากคือปกติอาจารย์จะไม่ค่อยไม่ค่อยทำคือถ้าไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรัดผมมันร้อนเมื่อวานนะวันนี้สวยแล้วนะวันนี้ผมสวยแล้วผมไม่ยุ่งแล้วนะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดเลขงวดนี้กันนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะเดี๋ยวเราขอแตะที่ หนึ่งเค นิดหนึ่งเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะคะดูย้อนหลังหรือยังว่าวันไหนจะมีโชคจริงๆส่วนตัวเนี่ยอาจารย์เกิดวันศุกร์นะคะ ในวันนี้นะคะเอ่องวดประจำวันที่สิบหกนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะงวดที่แล้วเข้านะคะเดี๋ยวดูหน่อยสิ เห็นไหมเมื่อเช้าอาจารย์ลงนิเคอิแล้วมันโดนลบ จริงๆนะ อาจารย์พูดจริงๆอาจารย์ลงนิเคอิเช้าโดนลบนะคะ วางสองวางหนึ่งวางศูนย์นะคะเข้าศูนย์หนึ่งนะคะสี่เก้าหกศูนย์หนึ่งสวัสดีทุกทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นาสักคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนาบ้างอาจารย์ขอเป็น iPad เขียนนะคะเนื่องจาก วันนี้เราอาจจะไม่ได้สะดวกนะคะวันศุกร์จะต้องปังนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้หยุดดูย้อนหลังเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะมีโชคจากอะไรลองไปดูย้อนหลังอีกทีหนึ่งนะคะจะได้รู้ว่าเออคุณจะมีโชคจากอะไรหรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านนะคะที่อยู่เป็นกำลังใจกันมาเนิ่นนานหลายปีขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ มากดหัวใจคนละหนึ่งดวงให้อาจารย์หน่อยแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอ่อวิเคราะห์นะคะงวดวันที่สิบหกมิยอ มา อ้าว เจอหน้าตัวเองละ ทันไหมคะ สิบหกมิถุนายนนะคะ ขออภัยนะไม่มีกล้องเลย เอ้ยไม่มีขาตั้งเลยลืม รัฐบาลงวดเนี้ยวิ่งลูด ดูไฮเทคนิดนึงนะ เป็น iPad ใช่ไหม วิ่งลูดสาม เจ็ด capture ค่ะ สามแล้วก็เจ็ด ในซุปเปอร์ยี่กีนะ ไม่ต้องตกใจ ห้าตัวนะคะ อันนี้วินห้าตัว สาม เจ็ด หก สอง สี่ ค่ะ capture ให้ทันนะ คนหลายๆคนจะชอบ อาจารย์มหาอุดงวดนี้อะไรคะ เข้าทุกงวดนะ เอาไปจับเล่น capture ค่ะ มีคนทักแชทมา อ่ะ capture ค่ะ เขียนออนันไว้ก่อนเนาะ ลายเซ็นนิดนึง ช่วงนี้มีแต่คนชมเขียนเป็นออนันคนงามแล้วกัน <laughs> ทันปะ ถ้าท่านกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์หน่อย อาจารย์ชอบเลขงวดนี้อาจารย์แอบแอบแอบชอบเลขแปดนะคะ แต่ที่เด่นมากๆ อันนี้อันนี้ชอบส่วนตัว มีความ คืออย่างนี้ คือแปดพระราหูเนี่ย อาจารย์อาจารย์ค่อนข้างรักพระราหูมากๆอะแล้วก็ ท่านก็ยังมีกำลังวังชาที่ดีอยู่ แล้วในส่วนตัวเนี่ย คือตามสูตรอีกสูตรหนึ่งที่อาจารย์คำนวณเนี่ย แปดมันมาว่ะ แปดมันมานะ อีกสูตรหนึ่งแปดมันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามที่จะติดเลขแปดไว้นิดนึง ถามว่าอันนี้คือห้าตัววินถูกปะ อาจารย์ชอบเลขนี้มากที่สุด capture สายรูดสายวิ่งอัดสามค่ะ สายรูดสายวิ่งอัดสาม capture เข้ากลุ่มฟรีนะคะ แอดเฮงเก้าหกนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย คุณเข้าไปคุณก็ได้อะอาจารย์พาถอนทุกวันแหละ อย่าขำ อย่าขำ พาเฮงหนึ่งขำกันใหญ่ สองหกได้ไหมได้ค่ะ คุณดูนะ มหาอุดกับราชาโชคอาจารย์เข้าบ่อย คุณชอบนะ มันเป็นสองค่ะ จับสามสองก็ได้ สอง สองเจ็ดเจ็ดสองก็ได้ นะคะ หกสอง สี่สอง เห็นปะ เอาจับจากมหาอุด เราไปจับราชาโชคบ้าง หกสาม หกเจ็ด หกสอง หกหก หกสี่ แบบนี้เป็นต้น capture เลยค่ะ ทันเนาะ ยุงแมงวันแมงวี สองหกก็สวยเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์เขียนให้ ถามว่าชอบ แปดเจ็ดได้ไหมมีคนกระซิบบอกได้แปดเจ็ดได้ เดี๋ยวจะเขียนไปเรื่อยๆเตรียมกระดาษปากกาให้พร้อมถ้ากระดาษปากกาพร้อมแล้วกดไลค์ให้หน่อยคุณจะได้จะได้เขียนเลขอาจารย์นะคะ capture ทันเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์จะไปตัดสามตัวให้ในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ อาจารย์นันแจ้งก่อนว่า งวดเนี่ยเลขมันเยอะ เพราะว่าอันนั้นก็สวยอันนี้ก็งามบางคนอาจจะด่าอาจารย์ว่าแบบ อาจารย์ให้เลขเยอะมันจะครบเก้าตัวอยู่แล้วแต่จริงๆนะคือบางบางงวดเลขมันก็น้อยแต่งวดเนี้ยคือเลขแปดเนี่ยที่อาจารย์บอกเป็นพระราหูใช่ไหมส่วนตัวก็ยังชอบอยู่นะคะ แล้วที่เด่นที่สุดสายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดคือวันนี้คือเลขสาม เลขสามกำลังเขาดีนะคะก็อาจจะจัดเลขสามวิ่งรูดไปนะคะแล้วก็ อาจารย์บอกนิดนึงนะบางคนหลายๆท่านถามว่างวดนี้อาจารย์มีเบิ้ลมีหามไหมตามสูตรนะคะปีที่แล้วไม่หลุดเลยนะคะปีที่แล้วตลอดทั้งปีเนี่ยเออไม่เคยหลุดเลยเกี่ยวกับเบิ้ลหามนะคะแล้วก็ส่วนตัว เออมีหลุดมีต้นปีนะคะงวดหลังจากปีใหม่หลุดมาแค่งวดเดียวที่มันเป็นวันพระอะค่ะหลุดมางวดเดียวที่มันไปเบิ้ลนะคะเพราะฉะนั้นในงวดนี้อาจารย์มองว่าไม่เบิ้ลนะเป็นเลขปกตินะคะแต่ว่าถ้าคุณบอกว่าอาจารย์คือหนูก็แอบกลัวนิดนึงว่ามันจะเบิ้ลก็อาจจะเป็นเจ็ด เจ็ด สาม สามแบบนี้เป็นต้นนะคะก็น่าสนใจเลยทีเดียวในงวดนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะตัดตัวเลขไว้ให้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะแล้วก็กระดาษปากกาให้พร้อมนะ สายวิ่งสายรูดเลขสามนะคะส่วนตัวอาจารย์ชอบเลขแปดนะคะแปดชอบส่วนตัวนะคะหนึ่งกับหกเป็นราชาโชคจับแปดหนึ่ง แปดหกก็ได้นะคะแต่เอิ่มส่วนตัวเดี๋ยวก่อนนะเราเราเราคำนวณหลายศาสตร์ แปดสี่ก็สวยค่ะ แปดสี่ แปดเก้านะคะสวยนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แปดสาม แปดสี่ แปดเก้าแบบนี้เป็นต้นค่อนข้างสวยเลยทีเดียวป่าเดี๋ยวเราจะไปตัดในเรื่องของตัวเลขกัน คุณฟังอาจารย์ดีๆนะคะ ในสูตรของอาจารย์เนี่ย แปดแล้วก็ศูนย์มันมาแรงมากเลยอะ อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งนะ งวดนี้แปดกับศูนย์เด่น ลองจับไปใส่หลักร้อยดูนะคะ นะหรืออาจจะอาจจะข้างล่างมันอาจจะมามีศูนย์ก็ได้นะอาจารย์ว่าศูนย์มัน มันมันก็น่ากลัวเหมือนกันในงวดนี้นะคะก็ลองติดตัวตัวเลขศูนย์ไว้อีกทีหนึ่งนะคะ จดทันเนาะ ป้าเดี๋ยวเราตัดเลขกันคนขอหัวใจคนละหนึ่งดวงแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนในเรื่องของตัวเลขให้แหละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงใช่ไหมแบบเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยหนูตูจดไม่ทันงวดนี้มีเลขเรียงไหมไม่น่าเดี๋ยวขออาจารย์ดูสูตรนิดนึง ไม่น่าเรียงค่ะงวดนี้ไม่น่าเรียงน่าจะเป็นตัวเลขปกติค่ะแต่ว่าแปดเนี่ย แปดกับศูนย์มามาเยอะมากนะคะมาเยอะมากๆเลยก็ลองติดติดตัวเลขกัน บางทีเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าพื้นดวงของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะใครเคยตรวจดวงดวงชะตากับอาจารย์คุณจะรู้ว่าอาจารย์จะบอกว่าคุณมีโชคคุณคุณเป็นคนไม่มีโชคเลยแบบนี้เป็นต้นบางคนเนี่ยซื้อหวยยังไงก็ถูกอย่างคุณพลัญญาอย่างเงี้ย เออเพื่อนแม่อาจารย์อย่างเงี้ยซื้อยังไงก็ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนตรงเนี้ยคนดวงมันมันมีพื้นฐานดวงที่ดีที่แน่นอยู่แล้วยังไงซื้อก็ถูกบางคนเนี่ยตำแหน่งดวงเป็นหินะด้วยเป็นพยายะด้วยเป็นตำแหน่งต่างๆที่ดวงมันเสียด้วยนะคะซื้อหวยยังไงมันก็ไม่ถูกใช่ไหม นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปสิบหกมิถุนากันต่อ ครูอาจารย์ได้ศูนย์แปดใช่ไหม สิบหกมิยอค่ะหกสามเมื่อกี้เราเขียนไปแล้วเนาะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สาม เจ็ด วิ่งรูดนะคะ ระวังศูนย์ดีๆเด้อ มา สามหกสวยนะคะ บ้านอาจารย์นะบ้านอาจารย์ ฝันเกี่ยวกับตัวบ้านนะบ้านเลขที่สี่แปดเก้าทับหกสิบสามค่ะ ออกโคตรบ่อยลูกศิษย์ในกลุ่มจะรู้ว่าหวยออกบ่อยมาก มีสามหกนะคะสามสี่ก็สวย ถ้าชอบเจ็ดจัดเจ็ดสองค่ะ การสี่ห้าให้อาจารย์นิดนึง บางทีลาภะตำแหน่งเสียคุณอย่าไปเอาลาภะอย่างเดียวนะคะ วันอังคารสิบเอ็ดค่ำนะ เฮ้ยอาจารย์ชอบเลขนี้ว่ะ อันนี้ตัดแบบแบบงามๆไว้แล้วกันเนาะ ใครชอบแบบกลัวเบิ้ลก็ติดเจ็ดเจ็ดกับสามสามไว้ ถ้าชอบเบิ้ลนะ สวัสดีน้องแบมค่ะ อ่ะหลักเจ็ด ขอเปลี่ยนใหม่แล้วกัน สมมติคุณชอบหลักเจ็ดเนี่ย เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองจริงๆเจ็ดสามเป็นเลขที่ออกยากนะคะแต่ก็ติดไปก่อน เป็นเลขการแตกหัก เจ็ด หก เจ็ดแปด อันนี้สำหรับเลขเจ็ดค่ะ เฮ้ยถ้าเป็นศูนย์ล่ะ แอบกังวลเลขศูนย์ใช่ไหม กังวลไหม คุณศูนย์อะมันมาทุกสูตรอาจารย์เลยนะ อาจารย์แอบวันเกิดอาจารย์เป็นศูนย์แปดนะคะ ส่วนตัว หมายถึงตัววันเกิดนะ ศูนย์ห้าไปยังแอบใส่ศูนย์ห้าไปหน่อย เฮ้ยระวังศูนย์อะแล้วมันสามมันเด่นใช่ไหมแอบใส่ศูนย์สามไปนิดนึง ระวังศูนย์นะคะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะอาจารย์บอกเลย capture แปดมันงามนะจ๊ะที่รักจ๋า ศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้าอะไรอย่างเงี้ย ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์มันงามเด้อรัฐบาลนะคะรัฐบาลรัฐบาล สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ค่ะ กับอาจารย์หนูชอบสามอะ สามหนึ่งได้สามสอง สามสี่ สามหกสามเจ็ดไปแล้วเนาะใช่ไหม เฮ้ยแปดมันมาสามแปดก็น่าสนใจ capture ค่ะ อันนี้ตัวเลขสาม ศูนย์สาม สองก็สวยนะงวดเนี้ย capture ทันนะคะ อ่ะต่อไปหลักสองบ้างเผื่อใครชอบ สองศูนย์ สองสามไปแล้วเนาะ ใช่ไหม สมมติชอบเลขสองใช่ไหม สองห้าสองห้าไปยังสองห้าห้าสองอะ แล้วก็สองแปด หลักสองนะคะ งามเด้อสองเก้าติดไว้ เฮ้ยสองหกสองหกขาดไม่ได้สองหก สำหรับหลักสองค่ะ หลักร้อยใส่ศูนย์กับสอง ศูนย์กับสอง ไว้ capture เลย พาเฮงสองค่ะเกิดวันอาทิตย์ฝันว่ามีคนให้ยี่สิบบาทบ้านเลขที่สองศูนย์ลูกกำข้าวสารให้สองร้อยสามสิบแปดเม็ดนะฮะลองเสี่ยงโชคดูนะ วันอาทิตย์เป็นคนมีโชคนะคะ capture ไม่รู้ว่าอะไรอั้นไม่อั้นนะคะ ไม่รู้อะไรอั้นไม่อั้นนะคะ โมงว่าที่เราออกเลขอั้นใช่ไหม ทันปะ สองแปดกับห้าสามสวยนะคะ capture ทันนะคะ อาจารย์จะแอบบอกหลุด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  มีคนถามว่าเลข อ่ะ เผื่อไม่ทัน ก็ไม่รู้ว่าเลขอั้นงวดที่แล้วเราก็วางเข้านะ แคปเจอร์ค่ะ ราชาโชคหนึ่งหกมหาอุดสอง ใครไม่ทันดูไลฟ์สดย้อนหลังนะคะ วิ่งลูดนะคะ แอบคิดขึ้นกระดานใหม่นิดนึง เลขที่มันตัดกันไม่ขาดเลยอะ มันตัดกันยากนะ เลขมันเป็นเลขที่น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ลองสามตัวกันมั่ง มีใครอยากได้สามตัวกดหัวใจให้หน่อยสิ <laughs> มีใครอยากได้สามตัวไหมคะ อันนี้คือมันแกะกันยากนะ แกะยาก มันเป็นคู่กันอยู่ อาจารย์ว่าอาจารย์จะรูดสามอะ กดหัวใจให้อาจารย์นิดนึงได้ไหมคะ ใครอยากได้สามตัวบ้าง นี่มีใครอยากได้สามตัวหรอ เอาไปตัดเล่นกันเนาะ มีใครอยากได้ไหมคะ ทานข้าวกันหรือยัง มีใครอยากได้สามตัวไหมคะ ขอหัวใจรัวๆให้อาจารย์หน่อยสิ อาจารย์ไม่เห็นข้อความใครขึ้นเลยนะ เน็ตเป็นที่เน็ตแน่ๆเลย อยากได้อยากได้เห็นไหม ในนี้ไม่ขึ้นเลยค่ะ อ่ะมาตัดสามตัวกันดีกว่า จะได้ไปจิ้มให้มันทงมันทันเนาะ เอ๊ะเน็ตอาจารย์เป็นอะไรเนาะ แป๊บนึงนะคะ สมมุติเราชอบสามตัวจัดหกสามเก้าอ่ะ สามสี่เจ็ดก็ได้ เก้าสามหกก็ได้เนาะ มันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ไปกับหกประตูนะคะ ระวังเก้านะจ๊ะ เก้าสี่ห้า งามนะจ๊ะ ชอบสองเจ็ดจัดเก้าสองเจ็ด ห้าสี่เก้าไปยังไปแล้ว สามเจ็ดสี่ หกสองห้า สวย capture เลยค่ะ ทันไหม ทันไหมคะ อาจารย์ไม่เห็นข้อความใครต่างๆเลยนะ ทันไหมคะ สวยนะ แล้วคุณอย่าลืมนะ เลขที่มันตัดกันยากนะ มันคือมีสี่ห้าใช่ไหม เมื่อกี้ที่อาจารย์บอกอะ มีอะไรบ้าง มีสามสี่ ใช่ไหม ที่แบบมันตัดกันแบบค่อนข้างยากอะค่ะ เจ็ดสอง สามหก ตัดยาก ติดติดไว้ อาจารย์ไม่ได้บอกว่ามันจะออกรางวัลที่หนึ่งหรือว่าสองตัวท้ายอย่างเดียวนะคะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่หวยมันออกเนี่ยมันดันมาก่อน คือมันออกสามตัวหน้าสามตัวท้ายมันเข้าตลอดนะคะ ไม่เคยไม่เคยพลาดเลย เก้าสามสี่ได้ไหมได้ค่ะ เก้ามันเด่น อาจจะวางเก้าที่หลักร้อยก็ได้เนี่ยใส่เก้าแม่งไปเลยนี่หลักเก้า เก้าสี่ห้า เก้าสามสี่ เก้าเจ็ดสอง เก้าสามหก เป็นต้น ฝากด้วยนะคะ แอดเฮงเก้าหกค่ะ เก้าสี่ห้าสวยนะ ป้าตามนี้นะคะก็ รีบไปจับจองนะคะ ตัวเลขกันนะคะก็ขอให้วันนี้ทุกๆท่านเนี่ยมีในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังนะคะดูย้อนหลังอาจารย์ก็ลงไว้ให้หมดแม็กแล้วนะคะถ้าตามสูตรทุกอย่างสูตรยังมาดีอยู่เนี่ยในวันนี้ก็เป็นเลขหวยปกติไม่ได้เบิ้ลไม่ได้หามนะคะเป็นเลขปกติก็ฝากเลขสามไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ ก็ เอ่อส่วนตัวเนี่ยอาจจะเล่นบ้านเลขที่นะคะอาจารย์ชอบสี่แปดอ่ะสี่แปดแปดสี่อ่ะ มันบ้านอาจารย์สี่แปดเก้าทับ หกสิบสามอะค่ะอาจจะเล่นหกสามเล่นแปดเก้าเล่นสี่แปดแบบนี้เป็นต้นอาจจะตัดเล่นนะคะงวดนี้ก็ลองดูว่าจะเป็นในทิศทางไหนนะคะก็เลขเก้าน่าสนใจเช่นเดียวกันนะก็ลองตัดเล่นดูนะคะอยู่ที่ดวงชะตาอยู่ที่การเสี่ยงมันคือการเสี่ยงโชคนะมันก็คืออยู่ที่ดวงด้วยส่วนตัวเนี่ย งวดนี้อาจารย์จะเล่นไม่เยอะนะคะเพราะว่าอาจารย์เช็คดวงชะตาตัวเองแล้วอาจารย์จะถูกไม่ได้เยอะนะงวดไหนถูกเยอะเนี่ยถ้าเช็คดวงชะตาตัวเองแล้วถูกเยอะเนี่ยอาจารย์ถูกหลักแสนนะคะอาจารย์บอกเลยแต่งวดนี้ก็ก็ เออเอาตามดวงของตัวเองแล้วกันนะคะจริงๆวันอาทิตย์เนี่ยใครที่มีเพื่อนเกิดวันอาทิตย์คุณลองลองไปถามคนเกิดวันอาทิตย์ดูนะคนเกิดวันอาทิตย์เขามีโชค ยังไงอาจารย์นันฝากติดตามผลงานของอาจารย์นันด้วยนะคะบ๊ายบายเฮงเฮงหมันหมานะคะวันนี้มีโชคปังปังปังกันทุกท่านเลยนะคะ